ดูวิวดูวิวกาะลันตาค่ะเนี่ยมาทานมาทานข้าวเที่ยงใช่ไหม I think it's good <S เรามาทานข้าวเที่ยงกันเนาะอร่อยไห <And S 1> ม the, the, the really อร่อยไหม, s good. <S มคะ s good. <S ไปตรง <love> ไปที่นูน่นเลยคะ่ะ นายเพี้ยนที่ได้ะไรบอกก่อนเพีนที่ได้ะาย black forest เหรอคะโอเคไหนเด็กแย่งกันเหรออร่อยไหมคะไปนั่งที่โต๊ะไหมเจ้าจะได้ไปแย่งเค้กเพียนดี้ไงจะได้ไปแย่งเค้กเพียนดี้ไปเจอเรานานนี่ก็มาแล้วจะได้แย่งเค้กเพียนดี้ของเพียนดี้น่ากิน พี่เขาไม่ให้ช้อนเพิ่มเหรอลูกตอเกต้อน้กาเรากินเค้กเรากินอาหารเสร็จแล้วไหนดูซิอร่อยไหมนยนนิโกอยู่นู่นอันนี้ให้ดูร้านอาหารอกิอเกนอกิอกินลองกิอกินนลิิน Ice cream. They don't have ice cream. Yeah. And this is the flour you want some? Andy says this is the flour tastes like oil. Mm, a lot. <laughs> it's very old. Tiramisu I don't know what it's made of. But yeah. What's that flour, Nico? <laughs> you know, there is a strange taste that's always old, old, old stuff. You understand? When you have a feeling like the stuff is tasting like very strange. <laughs> that means it's, it's, it's like two months old or something. Two months? เราจะมดอกไมาแต่ด i ้ g ก็สุดแต่ e บลนด์เบลนด์นะเ a ้กส์โอเคโอเค t ล้วด o งมาดูสิ I don't know the flour made from like a like butter or but the leaf taste is good อ๋อฉันลิฟท์ taste good อร่อยไหมคะบอกก่อนบอกคุณผู้ชมก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับแม่ด้วยเผื่อแม่มาดูบอกแม่เราอยู่ไหนเราอยู่ ที่ไหนใหญ่่เทาอืมบอกสิกินนิดเดียวเนาะ eat this one try try this one you want try that one n o eat eat ให้ดูเพนดีด้วยให้ดูวิววิวสวยไหมคะ เอาให้ดูร้านอาหารรอบๆนะคะอยู่เกาะลันตานะคะชื่อร้านอาหารเขาใหญ่มาทานข้าวป้าป้าเอาเค้กด้วยเหรออร่อยไหมคะนิกซันด้าอร่อยไหมคุณสามีแล้วนี่คุณนั้นเนียงไหนนิโก้บายๆก่อนสวัสดีครับค่ะ ไอะทำไมทำไมมันแสงมันแปลกๆอือให้ดูวิวนี่ u Sorry No You want something No I just want to go check if t it's from there I n t t e n d but it's very hard to say โอ้ป้าคิมมาแล้วป้าคิมสวัสดีป้าคิมก่อนแล้วแล้วสวัสดีป้าคิมก่อนสวัสดีครับเราเรามาฉลองที่ทรัมป์แพ้ใช่ไหม สวัสดีครับวัอไบเดนไบเดนเรามาทำอะไรวันนี้มาฉลองฉันดาสวัสดีป้าคิมกันแล้วสวัสดีป้าก่อนสวัสดีครับนายอเล็กคอนเกรตทูพีทสสวัดีครับมีดีใจมิสเตอร์ทรัมป์ไปแล้วใช่ไหมมีทรัมป์กอนทูเดอะกรีบยาร์ดยเฮ้ยบ้านนี้เนาะ ไปเกี่ยวอะไรกับเขานอกเทียมอเมริกาเดี๋ยวเราไ g กันโอ้โอ้โอ้ now you can go to America Trump is out ป้าป้าป้ามาร์กบอกว่าไปเที่ยวอเมริกาได้แล้วทรัมป์ไปแล้วตอนทรัมป์อยู่นางไม่ไปเนาะตอนนี้ทรัมป์ไปแล้ว we can go to America ไปแล้ว victory victory for us victory โอเค say hi to Kim bye Bye. bye. bye, bye. um congratulation s with the new president นะคะ and the new uh, vice president yeah the white new white president became pop gonna be popular probably soon the 47 t h president of the US มาทานข้าวนะคะจับกลุ่มกันค่ะนะคะ the big one มันมาฉลองใช่ไหมที่รัมแพ้เอาเกี่ยวไหม t a s a small one and behind t is a bigger one. ด้ให้ดูวิวนะคะอ่ะให้ดูเด็กกินเ้กอิ่มยังคะอ่ะให้ดูวิว t น e l e น n e h e b i s with t r i e r d i t ทานข้าวเสร็จแล้วเมื่อกี้ตอนข้าวหมูแต่กินก็เลยไม่ได้นี่ให้ดูโมแต่ตั้งใจค่ะ no no Boo ูบู is here straight ahead บู o ู is that one if you can see a little bit Sami ไปแล้วสวัสดีครับก่อนทุกคนบาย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 นี่ก็บายบาย Grand Super เพียงดีบายบายก่อนบายบายสันดาสวัสดีป้าคิมก่อนไปแล้วฮ่าให้ดูแค่นี้แหละเนาะบายบาย everybody